สนับสนุนโดย Axi Select กองทุนหนึ่งเดียวที่มีใบอนุญาตถูกต้องจาก เอ ซิก และ เอฟ ซี เอ ให้ทุนสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านเหรียญ และส่วนแบ่งกำไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทรดเดอร์ท่านใดที่สนใจสมัครกองทุน Axi Select สามารถดูรายละเอียดและคลิกสมัครได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่ในตอนของ Axi Select Series ก็มาถึงตอนที่ สิบห้า แล้วครับ ในวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดต และข้อที่จะต้องระวังสำหรับใครที่จะเทรด Axi Select ก็ต้องดูคลิปนี้ครับ ก็มาดูในส่วนแรกครับ ก็มีช่วงถามตอบจาก Axi Select สำหรับข้อมูลนี้ก็นำมาจาก YouTube ของ Axi ครับ ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจครับ ในส่วนแรกก็สำหรับการเข้าร่วม Axi Select ในส่วนนี้ถ้าใครได้ดู Axi Select Series ตั้งแต่ตอนแรกมาก็จะเข้าใจครับ ในส่วนแรกก็ต้องการเงินขั้นต่ำที่ ห้าร้อย แล้วก็ เอ Score ที่ ห้าสิบ คะแนน ก็จะเข้าได้ ก็จะมีในส่วนของการถอนเงิน เดี๋ยวจะได้พูดถึงในสไลด์ต่อไปครับ ก็จะมีในส่วนนี้ครับ สินค้าไหนที่เทรดได้บ้าง ก่อนอื่นถ้าเราเข้าไปที่โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ก็จะมีสินค้าให้เราเทรดเยอะครับ ก็จะมีทั้งคู่เงิน มีคริปโต มีตัวดัชนีด้วย สำหรับในการเทรด Axi Select เราจะมีบัญชีอยู่ สอง อันครับ ก็คือบัญชีของเราเองกับบัญชีในส่วนของ Allocation Account หรือว่าบัญชีกองทุนสำหรับการเปิดทุกออเดอร์ก็จะถูก Copy เราไม่สามารถที่จะส่งคำสั่งในส่วนของพอร์ตกองทุนได้ เวลาที่เราจะเทรดเราก็เทรดใน เอ็ม ที โฟร์ ครับ พอร์ตกองทุนก็จะทำการ Copy คำสั่งที่เราเปิด ตัวอย่างก็จากหน้านี้ครับ มาที่เมนูเทรด แล้วมากดปุ่มตรงนี้ครับ ก็จะมี Switch to Trader Account กับ Switch to Allocation Account ถ้าเราเปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วมีตัวคูณที่ สิบ พอร์ตกองทุนก็จะ Copy เราที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งในส่วนนี้ก็เคยได้พูดถึงไปแล้ว ซึ่งสำหรับสินค้าที่พอร์ตกองทุนมา Copy ก็จะมีตามนี้ครับ คู่เงิน Forex ก็จะมีดัชนี มีน้ำมัน มี Gold and Silver แล้วก็ในส่วนคริปโตก็จะมี บี ที ซี กับ Ethereum ถ้าเราไปเปิดคู่อื่น พอร์ตกองทุนก็จะไม่ทำการ Copy ก็จะมีในส่วนของหุ้น แล้วก็จะมีสินค้าโภคภัณฑ์ ก็ตามนี้ครับ อย่างถ้าเรามาดูใน เอ็ม ที โฟร์ เนี่ย ถ้าเราเปิด เอ็กซ์ อาร์ พี แบบนี้พอร์ตกองทุนก็จะไม่ Copy นะครับ แต่ในส่วนนี้เราก็สามารถเทรดได้ตามปกติ เวลาที่เราได้กำไรเราก็ได้ตามปกติครับสำหรับในส่วนของการถอนเงิน ผมจะแนะนำให้ไปดูในตอนที่ สิบสอง แล้วก็ตอนที่ สิบสี่ ครับ ก็จะมีเรื่องของการถอนเงินบอกเอาไว้ ต่อมาเรื่องของ Unique Trade ก็มีคำถามจากกลุ่ม Facebook ครับ เทรดเดอร์ท่านนี้ก็ถามมาว่า เราต้องรักษาคะแนนนานแค่ไหนครับ ถึงจะเข้าสู่ Seed Stage ตอนนี้ผมน่าจะเทรดเกิน ยี่สิบ ออเดอร์แล้ว แต่ยังไม่มีปุ่มอะไรให้กด ก็ในส่วนของ Seed Stage ต้องมี Edge Score ที่ ห้าสิบ คะแนนครับ ก็จะมีในส่วนนี้เพิ่มเติมครับ ก็คือ ยี่สิบ Unique Trade กับ Edge Score ห้าสิบ คะแนน เขาได้ยกตัวอย่างมาว่า ถ้าเปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทองคำ หนึ่งไม้ แบบนี้ก็จะนับเป็นหนึ่งเทรดครับ แต่ถ้าเปิดทองคำตัวเดียว ห้า ไม้เนี่ย เขาก็จะนับแค่หนึ่งเทรดเท่านั้น ซึ่งในส่วนนี้เราจะต้องทำให้ถึง ยี่สิบ เทรด ก็จะเข้าสู่ในส่วนของ Seed Stage ได้ ต่อมาเดี๋ยวผมจะให้ดูเคสที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูเทรดเดอร์ท่านนี้ครับ ก็คือสอบผ่านในส่วนของ Seed Stage แล้ว แล้วก็ยังขาดเงินอีก สิบสาม ดอลลาร์ ก็จะไปในสู่ของ stage ต่อไป Incubation ซึ่งต้องการเงินฝากขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ครับ แต่ปรากฏว่าได้ทำการโอนไปแล้ว ทำให้เปอร์เซ็นต์กำไรลดลง แล้วก็กดปุ่ม Next Stage ไม่ได้ ก็หลังจากที่ทำตามเงื่อนไขครบก็คือ มี สามสิบ วันเทรด Profit ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบ เทรดครับ ในส่วนนี้ก็ต้องการเงินขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่งเทรดเดอร์ท่านเนี่ยเขาทำการโอนไปแล้วครับ จะเห็นตรงนี้ครับ ปุ่ม Next Stage ก็คือเมื่อเราทำการโอนเงินไปเนี่ย ก็สามารถที่จะกดปุ่ม Next Stage เพื่อไปเฟสสองได้เลย แต่จากการพูดคุยแล้วก็สอบถาม เทรดเดอร์ท่านนี้บอกว่าต้องการฝากเพิ่มอีก สองพัน ดอลลาร์ครับ เพื่อที่จะเอาเงินกองทุนมากขึ้น ก็คือถ้ามี Equity หนึ่งพัน เนี่ย จะได้พอร์ตกองทุนมาที่ หนึ่งหมื่น ครับ ส่วนถ้ามี สองพัน จะได้พอร์ตกองทุนมาที่ สองหมื่น ก็ปรากฏว่าฝากเข้าไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กด Next Stage ครับ ก็คือฝากเงินไปช่วงเช้า แล้วช่วงบ่ายเนี่ย เข้ามาดูปรากฏว่าปุ่ม Next Stage เนี่ยกดไม่ได้แล้ว ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดจากระบบนะครับ ซึ่งเทรดเดอร์ท่านนี้ก็ได้ติดต่อ support แล้วก็ทำการแก้ไขให้แล้ว ก็มาดูเคสต่อมาครับ ถอนกำไรปุ๊บ สอบตกปั๊บ มีใครเป็นบ้าง หรือว่ากำไรที่เทรดระหว่างสอบถอนไม่ได้สำหรับเรื่องการถอนเงินก็แนะนำให้ไปดูในตอนที่ สิบสอง ครับ เดี๋ยวมาดูเทรดเดอร์ท่านนี้ครับว่ามีข้อผิดพลาดอะไร ก็จะเห็นว่าในส่วนนี้ทำ Profit ไปได้ครบแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ มีวันเทรดขั้นต่ำครบแล้ว เงินทุนก็ถึงแล้ว ก็ผ่านหมดครับ มีปุ่ม Next Stage ให้กดด้วย แต่ว่าภายหลังเนี่ยเทรดเดอร์ท่านนี้ได้ทำการถอนเงินไป ก็เลยทำให้พอร์ตกองทุนเนี่ยถูกรีเซ็ตกลับไปจุดเริ่มต้น ก็จะเห็นตรงนี้ครับ ถ้าเราถอนทุนในส่วนนี้ไป พอร์ตกองทุนตรงนี้ก็จะถูกรีเซ็ต ก็เดี๋ยวมาอธิบายการถอนเงินในหน้านี้ครับ หากเทรดเดอร์เริ่มทำการถอนเงิน บัญชีการจัดสรรจะลดลงทันที ด้วยจำนวนเงินที่ถอน คูณด้วยจำนวนตัวคูณ หากถอนจนถึงดอดาว เทรดเดอร์ก็จะเข้าสู่สถานะกักกัน หรือว่า quarantine อันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกครับ ต่อมามาดูส่วนนี้ครับ การถอนเงินณจุดใดก็ได้ในระหว่างเดือน จะส่งผลให้ผู้ซื้อขายสูญเสียกำไรที่ได้รับในช่วงเวลานั้น บัญชีการจัดสรรจะถูกรีเซ็ต สำหรับในเคสที่เกิดขึ้นก็เป็นการถอนระหว่างเดือนครับ ก็เลยทำให้สูญเสียกำไรในส่วนของพอร์ตกองทุนไป บัญชีการจัดสรรก็คือ allocation account หรือว่าพอร์ตกองทุนนั่นเอง สำหรับในการถอนเงินก็คือ ต้องปิดออเดอร์ให้หมดทุกสิ้นเดือน ในวันที่หนึ่งก็จะสามารถถอนกำไรได้ครับ ก็สำหรับในไฟล์นี้ก็สามารถมา Download ได้ครับ ก็เข้ามาที่ Portal ของ Axi ครับ มาที่เมนู Axi Select เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่าง ก็จะมีให้ Download โปรแกรม Rule ตรงนี้ ก็ถ้าหน้าเว็บเป็นภาษาไทย กฎก็จะเป็นภาษาไทยครับ ถ้าหน้าเว็บเป็นภาษาอังกฤษ กฎก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะมีในส่วนของการถอนกำไรที่ได้พูดถึงไว้ในตอนที่ สิบสี่ ก็มาดูตรงนี้ครับ เมื่อเราเทรดไปแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ก็จะขึ้นตรงนี้ครับ อย่างในเฟสสอง Incubation จะได้รับส่วนแบ่งที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้า ดอลลาร์ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ครับ เดือนที่เทรดเนี่ยคือเดือนกุมภาพันธ์ ตอนนี้มียอดเงินอยู่ หนึ่งพันสามสิบสอง ดอลลาร์ เมื่อเทรดจบเดือนแล้วไม่ถือออเดอร์ค้างอยู่ เมื่อเริ่มเดือนใหม่เดือนมีนาเนี่ย ในส่วนของ Profit ก็จะถูกโอนเข้ามาในบัญชีของเราครับตรงนี้ จาก หนึ่งพันสามสิบสอง ก็จะบวกเพิ่มเข้ามาเป็น หนึ่งพันเก้าสิบแปด ดอลลาร์ เงินในพอร์ตกองทุนตรงนี้ก็จะรีเซ็ตใหม่ครับ สำหรับการถอนเงินก็คือปิดออเดอร์ให้หมดไม่ถือข้ามเดือน แล้วก็หลังจากที่รีเซ็ตพอร์ตแล้วก็ได้รับส่วนแบ่งกำไรครบ เราก็ทำการถอนเงินได้ครับ ในส่วนนี้ก็จะปลอดภัยกว่า และกำไรที่เราทำได้ก็จะไม่ถูกรีเซ็ตด้วย ตัวนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูในตอนที่ สิบสอง เพิ่มเติมได้ครับ กับอีกคำถามหนึ่งครับ ตัวอย่างพอร์ตของผมอยู่ในระดับ seed จะครบ สามสิบ วันในช่วงกลางเดือนมีนา ถ้ากดข้ามระดับไปที่ระดับ สอง ช่วงกลางเดือน คำถามก็คือ ในระดับ สอง จะตัดให้ถอนเงินได้เมื่อใด จะปรับให้ถอนในช่วงปลายเดือนมีนา หรือว่าเป็นช่วงกลางเดือนเมษา ตรงนี้ก็จะเหมือนกับในตัวอย่างที่ผ่านมาครับ ก็คือเมื่อจบสิ้นเดือนจะต้องไม่ถือออเดอร์ค้าง และในวันที่หนึ่งก็จะได้รับส่วนแบ่งกำไรทันที ถึงแม้ว่าเราจะผ่านด่านวันที่ สามสิบ แล้วเราอาจจะเทรดได้ครึ่งวัน และถ้าเรามีกำไร ในส่วนนี้เมื่อวันที่หนึ่ง เราก็จะได้รับส่วนแบ่งทันทีครับ ก็จะมีตัวอย่างเรื่องการโดน quarantine ครับ ในตัวอย่างนี้ผมเอามาจากเพจเทรดอย่างโปรของอาจารย์แบงค์ครับ ซึ่งอยู่ในเฟสของ Incubation เมื่อเราทำผิดกฎหรือว่าตกดอดาวเนี่ย เราก็จะเห็นสถานะขึ้นว่า quarantine ตรงนี้ครับ ก็จะมีระยะเวลาที่เราสามารถที่จะเทรดได้ครับตรงนี้ ก็คือเราจะโดน quarantine เป็นเวลา สิบสี่ วัน ตอนที่เราโดน quarantine เราไม่สามารถที่จะกด reset ได้ เราก็จะต้องรอเวลาอย่างเดียวครับ ถ้ามาดูในหน้า dashboard ของ Axi Select ก็จะไม่มีปุ่มให้เรากดครับ เราก็รอเวลาให้ครบอย่างเดียว เราก็มากดเริ่มใหม่ได้ ถ้าเราโดน quarantine ในเฟสสอง Incubation เราจะต้องกลับไปเริ่มเทรดใหม่ใน Seed Stage ครับ แล้วก็ปัญหาในช่วงที่ผ่านมาก็คือทาง Axi ได้อัปเดตระบบฝากถอน ก็เลยทำให้เกิดปัญหาในช่วงต้นเดือนมีนาครับ อย่างเทรดเดอร์ท่านนี้ก็ถามว่าปกติฝากเงินเนี่ยต้องรอนานแค่ไหน แล้วก็เทรดเดอร์อีกท่านหนึ่งก็คือถอนเงินไม่ได้ แล้วก็เล่ารายละเอียดมาครับ ก็เดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการฝากถอนเงินของ Axi กันครับ เริ่มแรกเราก็ล็อกอินมาที่บัญชีของเราครับ ถ้าเราจะฝากเงินก็มากดที่ Add Fund ตรงนี้ แล้วก็เลือกบัญชีที่เราจะฝาก ก็กดปุ่ม Add Fund ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็เลือกบัญชีที่เราจะฝาก ถ้าใครจะฝากด้วยธนาคารไทยหรือว่า คิว อาร์ Code ก็ให้มาเลือกตรงนี้ ถ้าใครจะฝากด้วยคริปโตก็มาเลือกด้านล่าง ในตัวอย่างผมจะฝากด้วย คิว อาร์ Code ครับตรงนี้ หลังจากที่เข้ามาเนี่ย เราก็ใส่ยอดเงินบาทครับ ถ้าเราใส่ หนึ่งพัน แล้วกด Convert ก็จะได้จำนวนเงินที่เป็นดอลลาร์ หรือว่าถ้าเราใส่ดอลลาร์แล้วกด Convert ก็จะได้จำนวนเงินบาท ในส่วนนี้ผมใส่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็กด Convert หลังจากนั้นก็กด Make Payment ครับ หลังจากนั้นก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นให้เราสแกน แล้วก็มียอดเงินที่เราจะทำการฝาก ก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างการฝากครับ ก็คือฝากไปเวลา เจ็ดโมงยี่สิบหก นาที เวลาเข้าก็คือ ตีสามยี่สิบหก นาที ในส่วนนี้เวลาจะช้ากว่า สี่ ชั่วโมง จากเวลาในประเทศไทยครับ ก็สังเกตตรงนาทีนะครับ ยี่สิบหก นาที ตรงนี้ก็เข้าที่ ยี่สิบหก นาที เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบเจ็ดจุดหก ดอลลาร์ สำหรับการที่จะฝากถอนเงินก็จะมีข้อแนะนำอย่างนี้นะครับ เวลาที่เราฝากเงินไปเนี่ย ในหลายๆโบรกเราก็จะต้องทำการเทรดไปก่อนนะครับ ถึงจะทำการถอนได้ ในส่วนนี้ผมก็ทำการเปิดออเดอร์ไป หลังจากนั้นถ้าเราจะทำการถอนเงินก็มาที่ Withdraw Fund ถ้าใครที่ถอนครั้งแรกจะต้องใส่ข้อมูลตรงนี้ครับ ก็จะมีหมายเลขบัญชี ชื่อ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ในส่วนของเอกสารที่เราจะต้องใช้ก็คือหน้า Book Bank ของเราครับ ใช้หน้าแรกก็พอ สำหรับใครที่ถอนเงินครั้งแรก ก็จะต้องรอการตรวจสอบ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่สำหรับใครที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว ก็จะมีหมายเลขขึ้นให้เราเลือกเลยครับ เราก็ใส่จำนวนเงินที่จะถอนไปครับ หลังจากนั้นก็กด calculate ก็จะขึ้นมาว่ายอดเงินที่เราจะได้รับ ในส่วนนี้ก็คือ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท หลังจากนั้นก็กดตรงนี้ครับ submit request หลังจากที่เราทำการกดถอนเงิน ก็จะได้รับเมลแจ้งเตือนมาครับ เวลา เจ็ดโมงสามสิบแปด นาที จาก account อะไรยอดเงินเท่าไหร่ และยอดเงินบาทที่เราได้รับ ก็จากการสั่งถอนก็คือเวลา สามสิบแปด นาทีเนี่ย เงินก็เข้าบัญชีทันทีครับ เจ็ดโมงสามสิบแปด ยอดเงิน เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท สำหรับช่องทางการฝากถอนก็สามารถฝากถอนเข้าได้อย่างรวดเร็วครับ ทีนี้ถ้าใครพร้อมแล้ว ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สำหรับในคลิปหน้าจะมีอะไรมาอัปเดต ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ